สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระเทพวชิระโมลี ทองใบ ปุณโญภาโส ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วันนี้ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุภชัยผู้งามองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระเทพวชิรโมลี ทองใบปุณโญภาโส ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ให้พระราชธรรมสุนทรเป็นพระราชาคณะชั้นเทพในราชทินานามที่พระเทพวชิระโมลี ปูชนียสถานธุราธร คุณากรธรรมภาสิทธิ์ มหาคณิตสรบวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร โดยมีฐานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 5 รูป คือพระครูปลัด 1 พระครูวินัยทร 1 พระครูสังฆรักษ์ 1 พระครูสมุ 1 พระครูใบดีกา 1 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระเทพวชิรโมลี ทองใบปุณโญภาโส มีนามเดิมว่าทองใบพันสิริ เกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2473 ที่จังหวัดนครนายก บิดาและมารดาชื่อนายพักและนางบุญมีพันสิริ อุปสมบทเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2494 ที่วัดเลขธรรมกิจ จังหวัดนครนายก โดยในปี 2499 ได้มาอยู่จำพรรษาที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ด้านการศึกษาสอบได้นักธรรมชั้นเอก ด้านงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้เทศนาอบรมครูและนักเรียน แสดงธรรมเทศนาให้พุทธบริษัทฟังทุกวันพระ เป็นผู้อบรมพระภิกษุนวกภูมิในระหว่างเข้าพรรษา เป็นพระวิทยากรอบรมพระสงฆ์สามเณรและพุทธศาสนิกชน เป็นผู้นำทัศนศึกษาแก่นักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆที่เข้าชมโบราณสถาน โบราณวัตถุที่สำคัญของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม นอกจากนี้เคยเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม นักธรรมชั้นตรี ชั้นโทและชั้นเอก ที่สำนักเรียนวัดเลขธรรมกิจ เคยเป็นอาจารย์สอนพิเศษสอนวิชาศิลธรรม ที่โรงเรียนตั้งตรงจิตพาณิชยการ ที่โรงเรียนพาณิชยการบางแค และที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสาวภาบ้านหม้อ ปัจจุบันพระเทพวชิรโมลี ทองใบปุณโญภาโส อายุ 91 ปี พรรษา 70 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานอัศมิน การิยากำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานอัศมินการิยากำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดใส่บริเวณหน้าฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจะแนะบ้านละหารหมู่ 11 ตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2564 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญน้ำสรงพระราชทานไปในงานประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัยประจำปี 2564 วันนี้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูน นายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นผู้เชิญน้ำสงพระราชทานที่บรรจุในคนโททองคำขึ้นประดิษฐานบนบุษบกและเชิญเครื่องราชสักการะพระราชทานประดิษฐานบนโต๊ะหมู่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประกอบพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัยในงานประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัยประจำปี 2564 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนข้าราชการอัยการศาลทหารตำรวจและประชาชนร่วมพิธีสำหรับการจัดงานประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัยประจำปี 2564 ทางวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัยได้ตามปกติจนถึงวันที่ 26 เมษายน 2564 โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญน้ำยาตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดด้วยทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะการปฏิบัติงานของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องดูแลรักษาผู้เจ็บป่วย ในการนี้ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อน้ำยาตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 เพื่อช่วยในการตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ที่กำลังระบาดในประเทศไทยรอบที่ 3 นี้ โดยเบื้องต้นเมื่อวานนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญน้ำยาตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรมแพทย์ทหารบกและโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศรวมมูลค่า 13,910,000 บาทเพื่อช่วยในการตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยโรคโควิด -19 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ที่บ้านหนองหาง ตำบลเชียงพิน อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายวันชัยจันทร์พร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางสาวละมุดพงชัยซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2564 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้น ในการนี้หน่วยงานต่างๆ อาทิเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุดรธานีได้มอบเงินและสิ่งของเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย จังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยพระราชทานร่วมใจอุ่นไอรักเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ณอาคารศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยพระราชทานตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นอาคารอเนกประสงค์ใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวพลตรีอนุสรณ์โออุไรเสนาธิการกองทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยนายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนำจิตอาสาพระราชทานกองทัพภาคที่ 4 จิตอาสาพระราชทานอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดอาคารศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยพระราชทานดังกล่าวและขนย้ายเตียงนอนทหารจำนวน 30 เตียงเพื่อเตรียมรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในกรณีที่โรงพยาบาลสนามต่างๆที่จัดเตรียมไว้เต็มตามจำนวนที่กำหนด สำหรับอาคารศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยพระราชทานได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลพร้อมอาคารประกอบต่างๆและสาธารณูปโภคเมื่อพุทธศักราช 2562 นำร่องก่อน 3 จังหวัดคือจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดนครศรีธรรมราช พระราชทานชื่อว่าศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรัก และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ประดิษฐานที่ป้ายชื่อศูนย์พักพิงด้วย ทางนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ใช้สถานที่ดังกล่าวเตรียมความพร้อมจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด -19 จำนวน 50 เตียงโดยในเบื้องต้นเตรียมไว้ 30 เตียง ด้านเสนาธิการกองทัพภาคที่ 4 กล่าวว่ากองทัพภาคที่ 4 พร้อมที่จะให้การสนับสนุนในการขนย้ายผู้ป่วยโรคโควิด -19 ขนย้ายเตียงที่นอนและอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้งการจัดบุคลากรทางการแพทย์ของทหารเพื่อมาช่วยรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 อันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยที่ดี สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2564 ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2564 ทางสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 25-30 เมษายน 2564 ช่วงนี้ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดมูลนิธิโครงการหลวง ที่มุ่งวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชนบนพื้นที่สูงไปติดตามได้ในสารคดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการต่างๆเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเช่นมูลนิธิโครงการหลวงที่มุ่งวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชนบนพื้นที่สูงรักษาและฟื้นฟูสภาพแวดล้อมรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนประชาชนสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อย่างมีความสุข ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานและร่วมประชุมเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายของมูลนิธิโครงการหลวง ปัจจุบันมีพื้นที่ปฏิบัติงานประกอบด้วย สถานีวิจัยโครงการหลวงเน้นการศึกษาวิจัยการปลูกพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆรวมทั้งการศึกษาเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมกับพื้นที่สูงตลอดจนเป็นสถานที่ให้การอบรมและถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกรในด้านต่างๆจำนวน 4 แห่ง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเป็นพื้นที่ชุมชนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงต่างๆที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่และฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำลำธารจำนวน 39 แห่งตั้งอยู่ในพื้นที่ 6 จังหวัดภาคเหนือตอนบนได้แก่เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาลำพูนและตาก ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การพัฒนางานของมูลนิธิโครงการหลวงประสบความสำเร็จสามารถพัฒนาการปลูกพืชชนิดต่างๆซึ่งเหมาะสมกับสภาพสิ่งแวดล้อมได้ก็คือความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างอาจารย์นักวิชาการสาขาต่างๆและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคสนาม การปฏิบัติงานทดลองค้นคว้าในเรื่องต่างๆที่มุ่งสนองความต้องการของตลาดเป็นสำคัญ และผลงานวิจัยเหล่านั้นจะถูกถ่ายทอดไปสู่เจ้าหน้าที่สนามรวมไปถึงเกษตรกร ทุกเดือนนักวิจัยนักวิชาการและเจ้าหน้าที่สนามจะพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อร่วมวางแผนการปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และที่สำคัญคือเพื่อให้งานวิจัยเกิดประโยชน์แก่เกษตรกรมากที่สุด จากองค์ความรู้ต่างๆจึงเป็นต้นแบบที่หน่วยงานทั้งในและต่างประเทศนำไปเป็นแบบอย่างซึ่งเป็นไปตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการหลวงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสฤษดิ์ สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
ส่วน